วันนี้พี่เล็กจะลองแวะเข้ามาดูเห็ดนะคะ เห็ดหูหนูนะคะ ที่เคยมาเก็บเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนะคะ ทุกคน อู้ รู้สึกว่าดอกเขาจะแห้งหมดแล้วเนี่ย เอา เนี่ยค่ะทุกคน ดอกไม่ใหญ่นะ แห้งหมดแล้วค่ะเนี่ย ไม่ได้เลย ดอกแห้งหมดแล้ว เนี่ยค่ะดู โคนเนี้ย ข้างล่างแห้งหมดแล้วค่ะทุกคนไม่โตเลย ดอกแห้ง ดูค่ะทุกคน เนี่ย โคนเนี้ย ดอกก็แห้งหมดเลยเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ ได้ไม่กี่ดอกนะคะ แห้งหมดแล้ว นี่ค่ะทุกคน ดอกเล็กๆก็ยังมีนะ แต่ว่าเขาไม่โตเลยค่ะ เขาแห้ง มีอีกไหม ดอกเล็กๆเขานะคะ ดอกเขาเริ่มแห้งแล้วค่ะทุกคน เนี่ยดอกเล็กๆเขายังเหลือเพียบเลย เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ ดอกพริมโรสป่าค่ะทุกคน ออกดอกแล้ว ค่ะดูดอกสีเหลืองๆยังสวยเลยอะ่ะ นู่นนะคะ ตรงนั้น เนี่ยค่ะ แถวนี้ เห็นไหม นี่ ดูโคนนี้ค่ะทุกคน โกยังใหญ่เลย สวยมากเลยเนาะ สวยนะ พริมโรสป่านะคะ โอ้ย ดอกเขาไม่โตเลยค่ะทุกคน ดอกเขาแห้ง ดอกเขาแห้งหมดแล้วเนี่ย ดอกเล็กๆ โอ้ น่าไม่ได้ ดอกเล็กๆก็ยังมีนะคะนี่เห็นไหม ดอกแห้งหมดแล้ว เนี่ยค่ะ โอ้ยดู ดอกเล็กๆ เอาไว้ก่อน ตรงนั้นดอกหนึ่ง ตรงนี้ดอกหนึ่งอะทุกคน นี่ ดู ดอกเขาแห้งหมดแล้วค่ะทุกคน นี่ดอกเล็กๆ เอาไว้ก่อน โคนนี่ก็มีแต่ดอกเล็กๆ เลย ใต้โคนค่ะทุกคน ดอกยังใหญ่เลย นี่ โน่น ข้างในนู่นก็มีนะคะ นู่น แต่ว่าเอาไม่ได้ค่ะทุกคน มันอยู่ลึกเกิน ข้างในหนามมันเยอะ เอาไม่ได้ ตรงนั้นดอกหนึ่ง ตรงนี้ดอกหนึ่งเนาะ ดอกเล็กๆ ก็ยังเยอะนะ แต่ว่าเขาเริ่มวายแล้วค่ะทุกคน นี่ นี่ไหม อุ้ย หนาม นี่ โคนนี้ แห้งค่ะทุกคน นี่ แมว แห้งหมดแล้ว ป๊าด ต้นนี้ทุกคน อุ้ย เน่าหมดแล้ว เน่าหมดแล้วค่ะ ดูร่วงเต็มพื้น นี่ ดูผลนี่ค่ะ นี่ดอกเล็กๆ เพียบเลยเห็นไหม ดอกเล็กๆ ดอกเล็กๆ เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกเล็กๆเอาไว้ก่อน อู้ นี่ดอกเล็กๆ เนี่ยค่ะทุกคน ดอกเล็กๆเต็มเลยเห็นไหม นู่นไปถึงนู่นเลยนะ ดอกเล็กอยู่ เราเข้ามาดูขอนเก่านะคะทุกคน อู้ ขอนเก่านี่ก็พอมีเห็ดมั่งนะ แต่ว่าดอกเขาไม่ค่อยใหญ่เลยค่ะ ดอกเขาแห้งหมดแล้วค่ะทุกคน ดอกแห้งหมดแล้ว ไม่โตเลย แห้งค่ะ ดอกเขาแห้ง โอ้ย แห้งหมดแล้วค่ะทุกคน ดู แห้งหมดแล้ว ต้นเก่าต้นเดิมค่ะทุกคน แห้งหมดแล้ว แห้งหมดทั้งโคนเลยนะคะ โอ้ย เอาไว้ไป ไม่โตเลย แห้ง แห้ง นี่ ดูค่ะ แห้งหมด ดูฝั่งนี้ค่ะทุกคน แห้งหมดแล้ว อื้อหือ มีดอกเดียว ดอกยังใหญ่เลย ไม่เอานะคะเนี่ย เอาไว้เป็นเชื้อไป เนี่ยค่ะ ดูค่ะทุกคน แห้งหมดแล้วเนี่ย ดอกเขาเนี่ย แห้ง แห้ง แห้งหมดแล้วค่ะ ดู ไม่ได้ละ นี่ค่ะทุกคน โอ้ อันนี้ไม่ได้ละ ไม่ได้ไหมเนี่ย โอ้ ไม่ได้ละ เน่าค่ะทุกคน เน่าหมดละ โอ้ ได้ไหมเนี่ย อุ้ย น้ำ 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 น้ำนะทุกคน นี่ อุ๊ย น้ำ เดี๋ยวนะ อุ้ยตำแยก็เยอะค่ะทุกคน ตำแย อุ้ยดูดอกเล็กๆค่ะทุกคน นี่ ดอกเล็กๆเขายังเยอะนะ อุ้ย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  น้ำ ตรงนี้ โดนตำแย โอ้ดอกเล็กๆก็ยังเหลืออยู่นะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะโตให้ไหมนะ เพราะว่ามันนี่แล้วค่ะทุกคน มันอุ้ย เดี๋ยวนะ เอายังไงได้ มัน เริ่มจะไอ้นี่แล้วค่ะ ฝนมันเริ่มจะหมดแล้วทุกคนอุ้ยเอายากนิดนึงนะ ได้ไหมเดี๋ยวลงข้างล่าง อุ้ยดอกข้างล่างคนเดียว ดู นี่ ดอกยังใหญ่ โอ้ยทุกคนดู อันนี้ ตรงนี้นะคะ ดอกเล็กๆเนี่ย คงจะไม่โตแล้วค่ะ มันคงจะแห้งทิ้งแล้วเอาเก็บไปเก็บมาก็ดู ก็ได้เยอะแล้วนั่นเนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน เก็บไปเก็บมาก็ได้เยอะอยู่นะ ได้แกงหนึ่งแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ผลงานของวันนี้ค่ะทุกคน เห็ดหูหนู